สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสรุปบทที่ 1 ค่ะ เรื่องห.ร.ม.และค.ร.น.นะคะ ทั้งหมดที่เราเรียนกันไปเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะจากตัวประกอบทั้งหมดจำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะ นะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าแต่ละคำนั้นคืออะไร เรามาเริ่มทบทวนกันนะคะ ครูยกตัวอย่างจำนวน 12 นะคะ ตัวประกอบทั้งหมดหมายถึงอะไร ตัวประกอบทั้งหมดก็หมายถึงทุกจำนวนที่สามารถหาร 12 ได้ลงตัว ซึ่งในที่นี้มีทั้งหมด 6 จำนวนนะคะ ก็คือมี 1 2 3 4 6 และก็ 12 นะคะ ซึ่งทั้ง 6 จำนวนเนี่ยสามารถหาร 12 ได้ลงตัวทั้งหมดเลยค่ะ นี่คือตัวประกอบทั้งหมดของ 12 นะคะ ต่อไปค่ะคำว่าจำนวนเฉพาะ นักเรียนจำได้ไหมคะจำนวนเฉพาะคืออะไร ใช่แล้วค่ะจำนวนเฉพาะก็คือเป็นจำนวนที่มีตัวประกอบแค่ 2 จำนวนคืออะไรคะ คือ 1 และตัวมันเอง ถูกต้องไหมคะ คราวนี้ 12 เนี่ยเป็นตัวประกอบเฉพาะขอโทษค่ะ 12 เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่เป็นถูกต้องไหมคะ เพราะว่า 12 มีตัวประกอบทั้งหมดเท่าไหร่คะ6 ตัวเลยถูกไหมคะ ฉะนั้น 12 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะว่ามีตัวประกอบเนี่ยมากกว่า 2 จำนวน ถ้าเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ จำนวนนั้นเนี่ยจะต้องมีตัวประกอบแค่ 2 ตัวเท่านั้นก็คือ 1 กับตัวมันเอง นักเรียนลองดูสิคะว่าตัวประกอบของ 12 เนี่ย 1 2 3 4 6 12 มีจำนวนใดที่เป็นจำนวนเฉพาะบ้างคะ มี 2 กับ 3 ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทั้ง 2 และ 3 เนี่ยมีตัวประกอบแค่ 2 ตัวเท่านั้น ก็คือ 1 และตัวมันเองที่สามารถหารเขาได้ลงตัวนะคะ นักเรียนยังพอจำได้ไหมคะ นี่คือนิยามของ 3 คำนี้นะคะ ตัวประกอบทั้งหมดจำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะค่ะ ต่อไปค่ะ การหาห.ร.ม.ห.ร.ม.ก็คือตัวหารร่วมมากนะคะ ซึ่งจะมีวิธีการหาเนี่ย3วิธีจำได้ไหมคะ วิธีที่ 1 คือการหาห.ร.ม.โดยการหาตัวหารร่วม วิธีที่ 2 คือการแยกตัวประกอบเฉพาะ วิธีที่ 3 ก็คือการหารนั่นเองเรามาทวนกันนะคะ วิธีแรกเลยค่ะ หาห.ร.ม.ของ 16 20 และ 24 นะคะ วิธีแรกนะคะเป็นการหาตัวหารร่วมค่ะ เราก็ต้องหาว่ามีจำนวนใดบ้างที่สามารถหาร 16 เนี่ยได้ลงตัว เอาตัวประกอบทั้งหมดเลยค่ะ มี 1 2 4 8 16 เห็นไหมคะ ของ 20 ล่ะคะ มีอะไรบ้างที่เป็นตัวประกอบ ก็จะมี 1 2 4 5 10 และ 20 ค่ะ ต่อไป 24 ล่ะคะ มีตัวใดบ้างคะ มี 1 2 3 4 6 8 12 และ 24 เห็นไหมคะ นี่ก็คือตัวประกอบทั้งหมดของแต่ละจำนวน เราจะหาตัวหารร่วมมากได้ยังไง เราก็ต้องไปดูตรงไหนคะ ไปดูตัวที่ซ้ำกันค่ะ มีตัวไหนซ้ำกันบ้างคะ ทั้ง 3 จำนวนเลยนะ มี 1 มี 2 มี 4 ซ้ำกัน เห็นไหมคะ ตัวหารร่วมซ้ำกันมี 3 จำนวนคือ 1 2 และ 4 แต่เราต้องการหาตัวหารแบบไหนคะ ตัวหารร่วมมากที่สุดถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 4 นั่นเอง หรม.ของ 16 20 และ 24 ก็คือ 4 นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูวิธีการแยกตัวประกอบค่ะ แยกตัวประกอบก็คือเราจะต้องแยกตัวประกอบของจำนวนทั้ง 3 จำนวนออกมาก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง 16 แยกออกมาได้เป็นอะไรคะ2คูณ2คูณ2คูณ2ซึ่ง 2 คูณกัน 4 ครั้งตรงนี้เราสามารถหามาได้หลายวิธีเหมือนกัน โดยการคูณ โดยการหาร หรือใช้รากไม้ก็ได้ จำได้ไหมคะ ต่อไป 20 ค่ะ มาจากไหน มาจาก2คูณ2คูณ5ค่ะ 24 มาจาก2คูณ2คูณ2คูณ3สังเกตนะคะ เราแยกตัวประกอบออกเป็นตัวประกอบเฉพาะทั้งหมดนะคะ เป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดเลยคูณกันนะคะ ทีนี้เราจะหาหรม.ได้ยังไง เราก็ต้องไปดูตัวที่ซ้ำกันทั้งหมดเลยค่ะ มีอะไรที่ซ้ำกันบ้างคะ 16 มี2คูณ2 20 ก็มี2คูณ2 24 ก็มี2คูณ2ซ้ำกัน ในเมื่อซ้ำกันเราจะยกมาแค่ชุดเดียวเท่านั้น นั่นคือ2คูณ2ดังนั้น 16 20 และ 24 หรม.ก็คือ 4 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูวิธีสุดท้ายค่ะ ก็คือวิธีตั้งหารนะคะ วิธีตั้งหารก็คือเราเขียนหารสั้นถูกต้องไหมคะ แล้วก็ใส่จำนวนลงไป 3 จำนวน 16 20 24 นะคะ จากนั้นเราดูว่าทั้ง 3 จำนวนเนี่ย มีจำนวนใดบ้างที่หารเขาได้ลงตัวทั้ง 3 จำนวนเลย ซึ่งถ้าเราดูนะคะ เขาลงท้ายหลักหน่วยด้วยเลขคู่หมดเลย ฉะนั้น 2 น่าจะหารได้ 16 หาร 2 จะได้ 8 20 หาร 2 ได้ 10 นะคะ 24 หาร 2 ได้ 14 ค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูอีกว่า 10 8 10 12 ที่เหลืออยู่เนี่ย มีอะไรที่สามารถหารเขาได้ลงตัวอีกไหม ทั้ง 3 จำนวนเลยนะคะ ก็จะมีอีกคือ 2 นั่นเอง 8 หาร 2 ได้ 4 10 หาร 2 ได้ 5 12 หาร 2 ได้ 6 นะคะ ดังนั้น หรม.หาได้จากไหนหาได้จากตัวหารร่วมด้านหน้านะคะเราใช้ตัวไหนหารร่วมกัน เฉพาะหน้าเครื่องหมายหารเท่านั้นนะคะ2กับ2เห็นไหมคะ2คูณ2ก็เป็น4ดังนั้นหรม.ของ16 20และ24ก็คือ4นั่นเองค่ะไม่ว่าเราจะใช้วิธีไหนไม่ว่าจะเป็นวิธีการหาตัวหารร่วม การแยกตัวประกอบหรือการตั้งหารคำตอบก็จะออกมาเหมือนกันแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ ต่อไปค่ะเรามาทบทวนการหาผลคูณร่วมน้อยที่สุดค่ะครน.ค่ะครน.ก็มีวิธีการหา3วิธีเหมือนกันก็คือ หาโดยการหาผลคูณร่วมการแยกตัวประกอบแล้วก็การหารค่ะ เรามาดูวิธีแรกกันก่อนค่ะคือหาโดยการหาผลคูณร่วมนะคะอันนี้คือหาครน.ของ6 8และ12เราหาก่อนว่า6เนี่ยค่ะมีผลคูณเป็นอะไรได้บ้างท่องสูตรคูณแม่6เลยก็ได้ค่ะ6 1 6 6 2 12 6 3 18นึกออกไหมคะแล้วก็เขียนไปพอประมาณสักประมาณ12ตัว8ก็จะมีอะไรคะ8 16 24 32 40 48เป็นต้นนะคะ12ก็จะมี12 14 36 48 60ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งการหาครน.เราก็ต้องหาว่าผลคูณร่วมของ6และ8 12เนี่ย8กับ12มีอะไรบ้างนะคะผลคูณร่วมระหว่าง8 6และ12มีอะไรบ้าง ไปดูสิคะตรงไหนร่วมกันบ้างคะ มี24ค่ะมี48ไหมคะแล้วก็มี72ค่ะ แต่ว่าเราต้องการหาผลคูณร่วมอะไรคะน้อยที่สุดถูกต้องไหมคะฉะนั้นเราต้องตอบ24นั่นเองค่ะ ดังนั้นผลคูณร่วมน้อยที่สุดหรือว่าครน.ของ6 8และ12ก็คือ24นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นวิธีการแยกตัวประกอบค่ะเราแยกตัวประกอบของแต่ละจำนวนออกมา4 4 6 8นะคะ4คือ2คูณ2ค่ะ6คือ2คูณ4ค่ะ8คือ2คูณ2คูณ2ทีนี้เราจะหาครน.ได้ยังไงเราดูว่า ทั้ง3จำนวนมีเลขตัวไหนที่ซ้ำกันบ้างเอามาชุดหนึ่งค่ะ นักเรียนสังเกตสีเหลืองนะคะสีเหลืองคือ2ซ้ำกันทั้ง3จำนวนยกมาเหลืองชุดเดียวเห็นไหมคะแค่2ตัวเดียวคูณกับต่อไปค่ะสีส้มเห็นไหมคะระหว่าง4กับ8จะมี2ซ้ำกันอยู่ฉะนั้นยกมาชุดเดียวค่ะ ต่อไป6ค่ะ มีซ้ำอีกไหมมี3เหลืออยู่ถูกไหมคะก็จะคูณ3แล้วก็8มี2เหลืออยู่ตัวนึงค่ะสีม่วงก็มาคูณ2ด้วยฉะนั้นจะได้เป็น2คูณ2คูณ2คูณ3เป็น24นะคะตรงนี้นักเรียนดูดีๆนะคะของครน.เนี่ยเราต้องดูให้ครบนะคะถ้าเมื่อไหร่เหมือนกัน3จำนวนก็ยกมาชุดหนึ่ง แต่ยังไม่หมดต้องไปดูก่อนว่าถ้าดูอีก2ถ้าดูเป็น2จำนวนมีซ้ำอีกไหมก็ยกมา แล้วถ้าไม่มีซ้ำกันแล้วตัวที่เหลือเลขที่เหลือก็ต้องยกมาคูณเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นวิธีที่3ค่ะคือการตั้งหารนะคะเหมือนเดิมก็ตั้งหารสั้นนะคะคราวนี้เหมือนเดิมค่ะเราเอา4 6 8ใส่ไว้ในเครื่องหมายใช่ไหมคะจากนั้นดูว่าทั้ง3จำนวนเนี่ยมีจำนวนใดบ้างที่หารเขาได้ลงตัวก็จะมี2ถูกไหมคะ4หาร2ได้2 6หาร2ได้3 8หาร2ได้4นะคะจากนั้นมาเช็คอีกค่ะว่าทั้ง3จำนวนเนี่ยมีจำนวนใดบ้างที่หารเขาได้ลงตัวปรากฏว่าไม่มีแล้ว แต่ยังไม่จบค่ะถ้าเป็นครน.ต้องดูทีละ2จำนวนด้วย2กับ3ล่ะคะมีไหมไม่มีแล้วถ้าเป็น2กับ4ล่ะมีแม่2ถูกต้องไหมคะฉะนั้นเราใช้2หารค่ะ2หาร1ได้ขอโทษค่ะ2หาร2ได้1ค่ะ3หาร2ไม่ได้เราดึง3ลงกลับมา4หาร2ได้2ค่ะ จากนั้นมาเช็คค่ะ1 3และ2มีอะไรที่หารก็ได้ลงตัวนอกจาก1มีไหม ไม่มีถูกต้องไหมคะ แล้วถ้าดูทีละ2ตัวล่ะ1กับ3ได้ไหมก็ไม่ได้3กับ2ก็ไม่ได้2กับ1ก็ไม่ได้ถูกต้องไหมคะฉะนั้นเราจบแค่นี้ค่ะแต่สำหรับครน.นะคะเราต้องเอาตัวไหนคูณกันบ้างคะ ทุกตัวที่อยู่นอกเครื่องหมายเลยถูกไหมคะทุกตัวที่อยู่นอกเครื่องหมายหารเลย2คูณ2คูณ1คูณ3คูณ2เอามาหมดเลยค่ะซึ่งคูณกันได้24นั่นเองจะเห็นได้ว่าไม่ว่าเราจะใช้วิธีใดคำตอบก็จะได้เหมือนกันนะคะแล้วแต่ความถนัดนะคะ จากนั้นเมื่อเรามีความรู้ในเรื่องของการหาหรม.และครน.เรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่โจทย์ปัญหาถูกต้องไหมคะ ซึ่งโจทย์ปัญหานะคะก็จะมี2แบบคือโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับหรม.และโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับครน.ให้นักเรียนสังเกตนะคะถ้าเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับหรม.จะมีคำว่ามากที่สุด ประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าเป็นครน.มักจะมีคำว่าอย่างน้อยที่สุดทุกๆกี่ครั้งพร้อมๆกันอะไรแบบนี้นะคะนักเรียนดูข้อนี้นะคะข้อ5เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองวิเคราะห์คร่าวๆนะคะ เพนต้องการจัดเครื่องเขียนเป็นชุด ซึ่งประกอบด้วยปากกาหมึกสีแดงปากกาหมึกสีน้ำเงินและปากกาลบคำผิดอย่างละ1ด้ามให้ครบชุดพอดีโดยไม่มีปากกาเหลือถ้าปากกาสีแดง1แพ็คมี50ด้ามปากกาสีน้ำเงิน1แพ็คมี12ด้ามปากกาลบคำผิดมี1แพ็คมี6ด้าม เพนจะต้องซื้อปากกาทั้ง3ชนิดอย่างน้อยที่สุด อย่างละกี่แพ็คและจัดได้กี่ชุดนะคะนักเรียนสังเกตคำว่าอย่างน้อยที่สุดเจอคำนี้ค่ะนั่นแสดงว่าเราต้องใช้ครน.เข้ามาช่วยในการ คำนวณนะคะโดยเราต้องหาครน.ของอะไรคะ หาครน.ของจำนวนปากกาก่อนถูกไหมคะอย่างน้อยที่สุดก่อนนะคะแล้วค่อยมาหาว่ามีกี่แพ็คและจัดได้กี่ชุดนะคะ เราก็มาหาอะไรคะหาครน.เนาะของ50 12แล้วก็6นะคะ ซึ่งได้คำตอบเป็นอะไรคะ 300 ซึ่งเพนซื้อปากกาต้องซื้อปากกานะคะ ชนิดละอย่างน้อย 30 ด้ามนั่นเอง แบบนี้แล้วนะคะ ก็จะมีอะไรคะ ให้เราดูว่าจะได้กี่แพ็คถูกไหมคะ เราก็เอาอะไรคะ แต่ละชนิดมาลองหารกับจำนวนด้ามนะคะ ในแต่ละ1แพ็คดู ปากกาสีแดงต้องซื้อ 300 หาร 30 ด้ามหาร 50 ก็จะได้ 6 แพ็คเห็นไหมคะ ปากกาสีน้ำเงิน 300 หาร 12 ก็จะได้ 25 แพ็ค ปากกาลบคำผิด 300 หาร 6 ก็จะได้ 50 แพ็คนะคะ ซึ่งสรุปได้ว่าเพนจะต้องซื้อปากกาหมึกสีแดง 6 แพ็ค ปากกาหมึกสีน้ำเงิน 25 แพ็ค และปากกาลบคำผิด 50 แพ็ค ซึ่งจัดได้ทั้งหมด 30 ชุดนั่นเองค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะ ของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับครน.นะคะ ซึ่งมักจะมีคำว่าอะไรคะ อย่างน้อยที่สุดอะไรแบบนี้นะคะ ทุกๆกี่ครั้งพร้อมกันเมื่อไหร่อะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูโจทย์ข้อนี้กันบ้างค่ะ เมย์ต้องการทำกล่องของขวัญที่มีลักษณะเป็นลูกบาศก์ให้มีขนาดใหญ่ที่สุดเพื่อบรรจุในลังทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่กว้าง 50 เซนติเมตร ยาว 90 เซนติเมตร และสูง 60 เซนติเมตร ให้เต็มลังพอดี เมย์ต้องทำกล่องของขวัญให้แต่ละด้านยาวเท่าใดนะคะ และต้องทำทั้งหมดกี่กล่องนักเรียนสังเกตเห็นคำว่าอะไรบ้างคะ คำว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดถูกไหมคะ ใหญ่ที่สุด มากที่สุดอะไรแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราต้องใช้อะไรคะ หรม.นั่นเองค่ะ เราต้องหาหรม.ของอะไรคะ ทรง ลังทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากถูกไหมคะ กว้าง 50 ยาว 90 และสูง 60 ถูกไหมคะ ใช้หรม.ในการหา ทีนี้นะคะ เมื่อเราหาหรม.ออกมาได้แล้วนะคะ ซึ่งหาหรม.ของ 50 90 60 นะคะ ก็จะได้เป็น 10 นั่นเองนะคะ แสดงว่ากล่องของขวัญเราเนี่ยจะต้องมีความยาวด้านละ 10 นั่นเอง แล้วก็หาว่า ต้องทำทั้งหมดกี่กล่องนะคะ โดยหาจากอะไรคะวางกล่องซ้อนกันได้กี่ชั้น เราก็ต้องเอาอะไรคะ ความสูงหารด้วย 10 ถูกไหมจะได้ 6 ชั้น แต่ละชั้นวางได้เท่าไหร่เราต้องเอาความกว้างนะคะ หารด้วย 10 จะได้ 5 แถว เราแต่ละแถวเนี่ยวางได้เท่าไหร่นะคะ กี่กล่อง เราก็เอาความยาว 90 หารด้วย 10 จะได้ 9 นะคะ ซึ่งจะได้เป็นกล่องของขวัญมาก็คือ6คูณ5คูณ9ได้ทั้งหมด 270 กล่องนั่นเองนะคะ แสดงว่ากล่องของขวัญยาวด้านละ 10 เซนติเมตรและต้องทำทั้งหมด 270 กล่องนะคะ นี่คือตัวอย่างของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาหรม.นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นครน.นะคะ มักจะมีคำว่าอย่างน้อยที่สุด ทุกๆกี่ครั้ง พร้อมกันอีกครั้งเมื่อใดอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นห.ร.ม.เนี่ยมักจะมีคำว่า อย่างมากที่สุด ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุด อย่างน้อย อย่างมากที่สุด ไม่เหลือเศษอะไรแบบนี้นะคะ จะมีแบบนี้นะ ให้นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ค่อยๆอ่านอย่างละเอียดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูไม่มีการบ้านนะคะ ไม่มีงานให้นักเรียนทำ แต่นักเรียนจะต้องกลับไปทบทวนบทเรียนค่ะ ให้นักเรียนทบทวนบทเรียนในบทที่ 1 ทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่หน้าที่ 2 ถึงหน้าที่ 43 นะคะ เพื่อเตรียมทดสอบความรู้ท้ายบทค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ไม่มีงานก็จริง แต่ครูอยากให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ในขณะที่นักเรียนนั่งทบทวนงานเนี่ยให้คุณครูดูหน่อยนะคะ เพื่อให้คุณครูรู้ว่านักเรียนรับทราบแล้วว่าเราจะมีการทดสอบท้ายบทกันในครั้งหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ขยันนะคะ ขยันอ่าน ขยันคิดนะคะ ทบทวนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ